ขอถวายความเคารพอาจารย์พระครูสุวรรณ วิจิตร ในฐานะผู้ปกครองวันนี้ได้มีโอกาสมาสนทนาธรรมในเรื่องของเกี่ยวกับการคณะสงฆ์ครับพ่อ เพื่อจะได้มีข้อเสนอแนะหรือปัญหา ในเรื่องของ การพระศาสนาวัดวาอารามต่างๆแล้วแต่หลวงพ่อเมตตาจะชี้แนะว่ายังไงบ้างครับ
เรื่อง ปกครองนะ
ครับเรื่องการปกครองบ้าง การศึกษาบ้างศึกษาบ้าง
การปกครองก็ ก็ทำกิจวัตรของสงฆ์นะ
ครับ
ก็ หน้าที่ของพระสงฆ์ก็คือ ทำวัดสวดมนต์
ครับ
แล้วก็ ทำกิจวัตรของพระ บิณฑบาตแล้วก็ แบ่งหน้าที่กัน ดูแลรับผิดชอบ ว่าหน้าที่ ดูแลเรื่อง การเก็บรักษาของของสงฆ์
ครับ ครับ
หน้าที่รับ หน้าที่ ยืมของนี่ก็เป็น ก็เป็นภาระอย่างหนึ่งเหมือนกันที่จะต้องดูแลในการปกครองก็
ครับ
แล้วก็มีหน้าที่แบ่งกันไปหน้าที่ การเรียน
ครับ
การสอนนักธรรมอภิธรรม แล้วก็ <coughs> ให้ ให้ความสะดวกสบายกับผู้ที่ จะมาทำ บำเพ็ญกุศลหรือว่าทำกิจการของวัดเราก็มอบหน้าที่แต่ละคนให้
อืม
ดูแลกันนะ
ครับ
จะ ตอบ วิการ การปกครองนั้นก็ ก็ธรรมดาปุถุชนเราเมื่อมาอยู่ ร่วมกันเนี่ยก็ อยู่กันไปนานๆก็อาจจะมีการขัดแย้งบ้างอันนี้ก็ต้องอาศัยการ ให้การอบรมอยู่บ่อยๆนะ
อืม
แต่ที่วัดนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าอบรมทุกวันละแต่ว่า อาจจะสัก สองวันสามวัน
ครับ
บางทีเห็น เห็นถ้าจะไม่เข้าใจกันเราก็ต้องเรียกมาประชุม
ครับ
มาชี้แจงมาบอกเพื่อให้เกิดความเข้าใจกัน
อืม
ให้ โดยเฉพาะพระเรานี่ก็ ต่างคนต่างก็มาจาก ต่างที่ต่างถิ่นกัน ความคิดความเห็นก็ ย่อมแตกต่างกันไป
ครับ
ก็ต้องอาศัย ผู้นำคือเจ้าวาดเนี่ย ให้การแนะนำให้การศึกษาให้ให้การอบรมอยู่ตลอดเวลา
อือฮึ
เพื่อว่า จะได้ อยู่ร่วมกันได้
ครับ
บางทีไม่เข้าใจกัน
อืม
คนนั้นทำมันอย่างนั้นคนนั้นอยู่นี้
อย่าง
ก็ต้องคุยให้เข้าใจก็ต้องอาศัยเจ้าวาดเนี่ยเป็นหลัก
อืม
ก็จึงทำให้ ให้การอยู่ร่วมกันได้ด้วยดี ไม่มีปัญหา
ครับ
ครับ
ให้เราล้อมกันอยู่ในพระธรรมวินัยระเบียบเดียวกัน
ครับ ครับ
ต่างคนต่างพ่อพันแม่มาเนาะ
อืม
ต่างฐานะต่างการศึกษาความคิดก็ต่างกัน ภาวะอารมณ์
อืม
สำคัญที่อยู่สมณะแล้วก็ต้อง
เรื่องการศึกษาก็ อันนี้ก็ต้องสำคัญเหมือนกันเพราะว่า ญาติโยมเนี่ยให้ลูกเข้ามาบวชเนี่ย ก็อยากให้ลูกได้ ได้ศึกษาได้เรียนรู้เพื่อ จะเป็นคนดี
ครับ
เป็นคนดีของสังคมเป็นคนดีของสังครอบครัว เราก็ต้อง ให้การศึกษาโดย เฉพาะเรื่องนักธรรม
อืม
นักธรรมผู้ที่เข้ามาบวชนี่ก็บางคนก็ขยันอยาก อยากศึกษาเล่าเรียน
อ๋อ
บางท่านก็อาจจะ ขี้เกียจ
อื
<laughs> แต่เราก็
ม
โดยเฉพาะนักธรรมตรีเนี่ยนะต้อง ต้องบังคับให้เรียนทุกวันเลย
อ๋อครับครับ
แต่ถ้านักธรรมโทนักธรรมเอกก็ปล่อยๆบ้าง
อ๋อฮะ
แต่โดยเฉพาะ ปีนี้ก็มีนโยบายให้นักธรรมโทนักธรรมเอกไปอบรม นักธรรมตรีอบรมก่อนสอบ
อืม อบรมก่อนสอบครับ
ก่อนสอบก็ แล้วก็เราก็ต้องคอยดูแลเหมือนกัน
ดู ครับครับดูประเมินหลวงพ่อ ที่ก่อนเรียน แล้วก็เรียนแล้วหรือเข้าอบรมแล้วสอบแล้วเนี่ยมันมีผลดีขึ้นหรือยังไงบ้างครับ
แต่การอบรมเนี่ยดีดี เพราะว่าทำติดต่อกัน หลายวันนะสิบวันเนี่ย
โอ้
ก็ดีนับว่าเป็น นโยบายที่ดีทำให้พระได้เรียนต่อเนื่องกัน
อืม
เมื่อเรียนต่อเนื่องกันแล้วก็ แล้วก็มีพระที่มาร่วมเรียน ด้วยกันร่วม อบรมด้วยกันเนี่ยก็ทำให้เกิด
เกิดแรงจูงใจเกิดการแข่งขันเกิดแรงกระตุ้น
ใช่ ใช่ใช่ ทำให้ได้ผลดีมาก
ให้มีระเบียบ
อืมนะ
อะไรไปก็ปกครองง่ายขึ้นนะครับการเรื่องการศึกษานะ
ก็
ก็ดี
แต่การเรียนนี่ก็ ก็ต้องอาศัยเจ้าอาวาสมันคอยดูแล
ครับ
บางทีบางองค์ก็อาจจะขยันบ้างขี้เกียจบ้าง
ครับ
ก็ต้องอาศัยเจ้าอาวาสคอยดูแลให้ไปเรียนกันทุกวัน
และเรียนเรื่อง กระทู้ธรรมพุทธวินัยเนี่ยหลวงพ่อวันพระนี่มีพระได้แสดงออกในเรื่องของการเผยแผ่ด้วยมีไหมเทศน์หรืออะไรบรรยายธรรมะพอมีไหมครับ
ก็ก็มี เรื่องของการศึกษาก็ที่วัดนี่ก็มีเรียนนักธรรม
อืม
นักธรรมตรีก็ต้องเรียน ต้องเรียนหนักแน่นหน่อย
ครับ
นักธรรมโทนักธรรมเอกก็เห็นว่าพระท่านก็มีความรู้อยู่บ้างก็ให้ศึกษานั่นเอง
ครับ
แล้วก็ ให้การอบรมทางรวมๆบ้าง
ครับ
นะแต่โดยเฉพาะที่มีปัจจุบันนี้มีการอบรมก่อนสอบนี่ก็เป็นการเพิ่ม
อืม
ความรู้มากขึ้นนะแต่ที่วัดนี่ก็มีเรียนอภิธรรมด้วยนะ
อ๋อครับครับ
อภิธรรมก็ ก็ เข้ามาบวชก็ให้เรียนนักธรรมด้วยแล้วก็เรียนอภิธรรมด้วย
อ๋อควบคู่กัน
ครับครับ แล้วก็ บางองค์ถ้าไม่สึกเราก็จะให้เรียนอภิธรรมต่อเรื่อยๆไป
อืม
อภิธรรมนี่ก็ ถือว่าเป็นความรู้ที่ จะได้เอาไปเทศเอาไปสอนได้อันนี้ก็เป็น
ครับ เข้าใจ
นี่ก็เป็นเรื่องของการศึกษา
ครับ
สำหรับเรื่องการเผยแผ่ก็ วันพระ ก็ให้พระเนี่ยผลัดเปลี่ยนกันไปเทศไปแสดงธรรม
อ๋อ
วันพระนะแล้วก็ ตอนภาคบ่ายก็ แล้วแต่ ท่านที่ชอบในการ การเทศเราก็จะจัดให้ไปไปเทศตอนภาคบ่าย
อืม
ญาติโยมที่มารักษาศีลอุโบสถนะ
ครับ
ตอนภาคเช้าก็ ไปรับให้ให้ศีลอุโบสถ แล้วก็แสดงธรรม แล้วก็ตอนภาคบ่ายก็ ให้ไปนำปฏิบัติแล้วก็แสดงธรรมกับญาติโยม
อืม
ทุกๆวันพระ
ทุกวันพระ
แล้วก็ ตอนเช้าเวลาโยมมาทำบุญช่วงที่พระฉันข้าวก็จะจัดให้พระรูปหนึ่งเนี่ย แสดงธรรมไปเทศ ขึ้นธรรมะเทศทุกวันพระนะ
อืม ทุกวันพระ
ครับ
สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป
ผลัดเปลี่ยนกันไป
สับเปลี่ยนกันไป
สำหรับภาคบ่ายนะก็ แล้วแต่อาสาสมัครที่จะไปเทศ
อืม
ภาคบ่ายให้โยม เมื่อโยมเข้ามารักษาศีลอุโบสถแล้ว ถ้าเรามีกิจกรรมน้อยเพียงแต่เทศเวลาเช้าเวลาเดียวภาคบ่ายก็จะว่างมาก ตอนเย็นโยมก็จะทำวัดสวดมนต์กันแต่ถ้าเรามีเทศ ตอนบ่ายโมงก็ประมาณสักบ่ายโมงด้วย เทศด้วยปฏิบัติธรรมด้วยก็ประมาณ ชั่วโมงก็กว่า
โอ้ครับ
ก็ ญาติโยมก็ได้ ได้มาปฏิบัติ ได้บุญได้ความรู้
ครับครับ
แล้วก็ สำหรับที่วัดนี้ก็มีปัจจุบันนี้ก็มี เวลาเข้าพรรษาก็จะมี โรงพยาบาลสามชุกเนี่ยเขาจัด
อืม
เขาจัดให้พนักงานข้าราชการ มาเข้าวัดฟังธรรมวันพระ
วันพระใช่ไหมบุคลากรเขาสาธารณสุขอะนะ มาฟังเทศน์ฟังธรรม
คือ โรงพยาบาล
โรงพยาบาล
โรงพยาบาลนี่ก็มีทั้งหมดมันก็ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบคน
อือ
มาสามครั้งก็ครั้งหนึ่งก็ประมาณห้าสิบห้าสิบหรือกว่า
อืม สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาแต่ละพระ
ครับผม แล้วก็มาสามวันวัน รุ่นละวันละวัน
อืม
วันพระนะตั้งแต่สองโมงถึงสี่โมงเย็น เราก็จะเบื้องต้นก็จะทำพิธีเปิดแล้วก็จะสวดมนต์ทำวัด
สวดมนต์ทำวัด
ปฏิบัติกรรมฐานแล้วก็แสดงธรรม
ปฏิบัติกรรมฐาน แสดงธรรม
ตอนภาคบ่ายก็มีการแสดงธรรมแล้วก็เจริญกรรมฐานเดินจงกรมนั่งสมาธิ
อืม
จนถึงสี่โมงเย็นก็กลับ
เสียงเงิน
โดยเฉพาะพยาบาลนี่จะรู้สึกตั้งใจปฏิบัติกันดี
ดีไหมครับพ่อ
นะปฏิบัติกันดี
ได้ผลดีนะ
เป็นคนดีคือมาก็ตรงเวลาแต่เช้า
อืมอืม
สองโมงนี่มาครับ
สองโมงมา
เวลากลับก็ สี่โมงก็ กลับ
ครับครับ
นอกจากนี้ก็มีโรงเรียน
อ๋อ
โรงเรียนศรีรัตน์วิทยา วันพระทุกวันพระก็จะจัดเด็กมาทำบุญ
ครับ
เอาอาหารมา มาก็มาทำบุญถวายอาหารเพลที่วัด
อืม
ก็โดยพอมาแล้วก็ให้ทำวัดก่อน ทำวัดสวดมนต์ทำวัดเช้า
ครับ
แล้วก็ฟังบรรยาย
อือฮึ
ฟังบรรยายแล้วก็ครูก็จะให้นักเรียนได้จัด อาหารใส่ถ้วยวางไว้สำหรับ ถวายภัตตาหารแก่พระสงฆ์
ครับ
พอพอพระฉันเพลแล้วก็ ก่อนจะยะท่าก็เจ้าวาดก็จะ ให้โอวาทอีกครั้งหนึ่ง
สมโมทนียกถาซะหน่อย
สมุทนิยกถาเด็กๆเสร็จแล้วก็รับพรก็เสร็จเสร็จพิธี
อืม
พอยะพอนักเรียนท่านทานอาหารเสร็จแล้ว ล้างทำความสะอาดแล้วก็จะกลับกลับไปเรียนต่อ
ครับอ๋อพอกลับไป
แล้วก็สำหรับโรงเรียนวัดตั้มชกเขาก็จะมาตอน บ่ายสองโมงวันพระนะ
อืม
มาก็ ให้พระไปนำสวดมนต์แล้วก็แสดงธรรม
ครับ
แต่ว่าปัจจุบันเราก็บอกครูว่า ให้ครูเนี่ยสามารถนำทำวัดสวดมนต์ได้ก็เลยให้ครูบางบางช่วงบางทีพระอาจจะไม่อยู่
อือฮึ อ๋อ
ก็เลยให้ครูเนี่ยสวดมนต์ทำวัด
อืมเป็นผู้นำ
แล้วก็ ก็แล้วแต่ครูจะพูดกับนักเรียนอะไรแต่ถ้ามี พระไม่ได้ไปธุรกิจที่อื่นก็จะให้พระนี่ไปนำทำวัดแล้วก็แสดงธรรม
อืม ครับ
นี่เกี่ยวกับเรื่องการเผยแผ่
การเผยแผ่เนาะ
แล้วก็ นอกจากนี้ที่วัดก็จะมี มีเด็กมาเข้าค่ายอบรมศีลธรรมบ่อยๆนะ
อืม
โดยเฉพาะช่วงที่มาตลอด แทบจะทุก ตลอดเดือนก็คือเดือนมิถุนากรกฎา สิงหากันยาเนี่ยเด็กจะมากันบ่อยมาก
ครับ
แล้ว ช่วงกันยาปลายเดือนกันยานี่จะหยุดละ สอบเตรียมสอบกันบ้างอะไรบ้าง
อืม ครับ
สำหรับเดือน พฤศจิกาธันวานี่ก็จะมีบ้าง ไม่มาก โรงเรียนมาที่เข้ามาเข้าค่ายปฏิบัติธรรม
ครับ
อบรมธรรมะ อันนี้ก็เรื่องของการศึกษาอบรม
อืม การศึกษาอบรมการเผยแผ่ไป
การเผยแพร่ นะ แล้วก็ นอกจากนี้เราก็ถือโอกาส เวลาไปสวดมนต์นะไปสวดมนต์ที่บ้าน
ครับ
ถ้ามีญาติโยมจะมากหรือน้อยก็ตามเราก็จะพูดสัมโมทนียกถา
ครับ
ให้ความรู้กับญาติโยมเรื่อง เรื่องพระพุทธศาสนานะ
อืม
นี่ก็เรื่องของการเผยแผ่ธรรมะ
การเผยแผ่มีทั้งเข้าไปในชุมชนเวลามีงานก็แทรกเข้าไปบ้างอะไรบ้าง
ครับครับ
โครงการที่จะนำพาญาติโยมมาทำวัดที่ที่วัดตอนเย็นใน อาทิตย์ละครั้งหรืออะไรเนี่ยหลวงพ่อมี
อ๋อ อ๋อ วันอาทิตย์
วันอาทิตย์เนาะ
วันอาทิตย์ก็พระเราก็จะไป ทุกวันอาทิตย์ก็ห้าโมงถึงหนึ่งทุ่ม
ครับ
ก็จะมีญาติโยมมา มาร่วมบ้างมากบ้างน้อยบ้าง
อืมครับ
เพราะว่ามันก็ทำตลอดไป
ครับครับ
โยมก็มา มีเวลาว่างก็จะมากัน
ครับ
ก็ ก็ไม่มากเท่าไหร่สิบคนยี่สิบคน
ครับ มันมีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างครับหลวงพ่อที่ดำเนินกิจกรรมต่างๆในด้าน
ก็ ก็ไม่มีอะไรเราก็
การเผยแผ่
ก็ทำตามที่เราทำได้
ครับ
<laughs> ไม่ ไม่เคยว่าเป็นอุปสรรคคือถ้า เราก็ทำตามที่ เราจะสามารถทำได้อย่างนี้
ครับ อยากจะเสนอแนะเพิ่มเติมเสริมจาก การสนับสนุนหรือทุนอย่างอื่นหรือมีกิจกรรมอันใดที่หลวงพ่อคิดว่าทุกวัดควรจะ
อืม
กระทำได้หรือปรับปรุงได้แก้ไขได้ที่ดีอยู่แล้วหรือที่ยังไม่มีก็อยากจะให้เกิด
อืม ก็
จะ
ทุกๆวัดก็ควรจะเน้นเรื่องของการเผยแผ่มาก
อืมครับ
เพราะว่าปัจจุบันนี่ก็ วัฒนธรรมศีลธรรมนี่ก็ต้องอาศัยพระให้ให้ความรู้กับญาติโยม
ครับ
เพราะว่าญาติโยมก็มีภาระในเรื่องการเรื่องงานก็ต้องอาศัยพระได้จัดกิจกรรม
เป็นผู้นำไป
จิตกิจกรรมให้โยมเข้าวัดแม้ให้โยมได้ฟังเทศน์ฟังธรรมโดยเฉพาะวันพระเนี่ย
อืม
ถ้าเราจัดเทศน์ก็ก็ดีถ้าไม่มีเทศน์ก่อนจะท่า ก็เป็นหน้าที่ของเจ้าอาวาสที่จะต้อง กล่าวให้ความรู้ข้อคิดกับโยม
ครับ
ไม่ไม่เฉพาะเรื่อง ธรรมะลึกซึ้งอย่างเดียว
ครับ
แม้แต่ธรรมะเป็นเครื่องดำเนินชีวิตการประกอบอาชีพ อันนี้ก็ ก็คือเอา ธรรมะพุทธศาสนากับการ ดำรงชีวิตอยู่
ครับ
แต่ละอาชีพนะ คือนอกจากเราจะสอนธรรมะก็เป็นธรรมะที่เขาสามารถเอาไปดำเนินชีวิตได้
อืม ครับ
โดยเฉพาะก็เรื่องศีลห้าซึ่งปัจจุบันทาง ทางคณะสงฆ์ก็ได้ มีนโยบายหมู่บ้านรักษาศีลห้า
ครับ
อันนี้ก็เป็นโอกาสดีของพระที่เราจะถือโอกาสนี้ ชักชวนญาติโยมให้ให้ปฏิบัติรักษาศีลห้า เว้นอบายมุข
เป็นอะไรไป
เพราะว่า อบายมุขในเมืองไทยเราก็ถือว่า
รุนแรงยาเสพติดทั้งหลายให้โทษเลยนะอันตราย
มาก ครับ ก็ต้องอาศัยพระเท่าทำที่จะทำได้
ครับ
ต้องไม่ไม่ย่อท้อ
ครับ
มีโอกาสก็ชักชวนญาติโยม เมื่อเขาฟังบ่อยๆเขาก็จะชอบเอง
อืม
อย่างอย่างที่วัดนี้เมื่อก่อนเรา เมื่อก่อนๆมาก็จะไม่ค่อยได้มีกิจกรรมเรื่องการอบรมเท่าไหร่
ครับ
เวลาเทศเราก็เทศวันพระ
ประเทศเหมือนทั่วๆไป
เทศเวลางานศพ
ทั่วๆไปเหมือนกัน
ก็เทศไปธรรมดา
ครับ
คนจะคุยกันบ้างเราก็ไม่ได้พิธีพิธันอะไรปล่อย
ใช่ครับ
แต่เดี๋ยวนี้เราจะต้องเน้นต้องให้โยมได้
อืม ได้ฟัง
ได้ฟังได้ความรู้จริงๆ
ได้ความรู้
ถ้าเกิดโยมมาเที่ยวคุยเท่าไหร่เราก็ต้องทักท้วง
ครับครับถ้าถ้าถ้าจัดกิจกรรมรักษาศีลห้าก็ดีโครงการอะไรก็ตามที่หลวงพ่อจัดกิจกรรมมาเนี้ย ได้รับความร่วมมือด้วยดีและความร่วมมือด้วยดีเนี่ยก็จะแปลสภาพไปสู่การสมัครสมานสามัคคีปรองดองกันได้
ครับ
กับวัดบ้านโรงเรียน นำไปสู่การสร้างสะพานข้ามคลองนี่รุ่นหลวงพ่อหรือเปล่าครับสร้างสะพานนี่ครับ
ปีสองพันห้าร้อย สามสิบเจ็ด สามสิบแปดทาง
อืมก็เป็นสาธารณูปการ
ก็ญาติโยม
ญาติโยม
ญาติโยมร่วมบริจาคไม่ได้ ไม่ได้มีข้องงบประมาณจากหน่วยงานราชการญาติโยมทำกันเอง
ในปีสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด
สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สามสิบแปด
สามเจ็ดสามแปดนี่ก็เป็นผลจากการ ปฏิบัติ
อืม
กับวัดและโรงเรียน ชาวบ้านที่เกื้อหนุนกันนะกิจกรรมตามนี้สาธารณสงเคราะห์ และกิจกรรมที่โดนใจคิดว่าหลวงพ่อจะ น่าจะดำเนินการได้ทุกวัดก็คือโครงการ ศีลห้า พาประชาชนปรองดองกันนี่นะน่าจะดี
ก็ ก็ต้องอาศัยเบื้องต้นก็เอาวันพระก่อน
ครับ
วันพระ
วันพระ
หรือแล้วแต่เวลามีกิจกรรมหรือว่าชาวบ้านเขาอาจจะมีกิจกรรมประชุมอะไรเราถ้า มี ส่วนเข้าไปร่วมบ้างก็เป็นโอกาสได้พูดก็ดีเหมือนกัน
อืม ครับ
ผมก็อาศัยในเวลามีกิจกรรมอะไรเราก็ จะไปได้โอกาสพูด
อืม
บางทีเมื่อก่อนโยมเขา ตอนที่เราไม่พูดอะไรบางทีก็มีกิจกรรม ก็คิดพระไปก็ไปร่วม
อืม
ตอนล่างล่างนี้เราพยายามจะแสดงออก
แสดงออกให้ไม่มี
เลยเขาก็เลยเอาให้พระพูดนะ
ข้อคิดนิดนึง
ใช่ใช่ใช่
ก็จะได้มีส่วนร่วมแล้วก็ให้ทาง ทางศาสนา
บางที บางทีโยมไม่คิดว่าพระจะพูดจะอะไรคิดว่าทำกิจกรรมเข้ากันแล้วก็เสร็จ
อือฮึ
แต่เราจะต้องหาโอกาสพูด เคย เคยมีโครงการต่อต่อต่อเข้า จัดโครงการ งดเหล้า
เข้าพรรษา
งดบุหรี่
เรา
งดเหล้างดบุหรี่ไปประชุมสัมมนากัน
งบเลยเข้า ครับ
พระก็ไปรับฟัง
ครับ
ทีนี้พระ ก็บางอาจจะไม่ค่อยมีหลักไปพูดบ้างอะไรบ้างก็กิจกรรมอะไรก็เลิก
อืม
แต่ผมก็จะเข้าโอกาสครับ
ขอโอกาสหน่อย
ก็พูดนะ
ให้เสริมนิดนึง
พูด
ให้มีส่วนร่วม
พอพูดไปแล้วสักครั้งหนึ่งต่อไปมีกิจกรรมเขาจะต้องเชิญเราทุกครั้ง ไอ้ก่อนก่อนก่อนจะกลับหรือว่า
อืม ก่อนจะปิดโครงการ
เบื้องเรือเบื้องต้นเขาจะให้เราพูด
หรือเบื้องต้น อืม
ให้เราพูดเลย เมื่อก่อนพูดเครือข่ายงดเหล้าเข้าต้าเขาผมก็ไปร่วมกิจกรรมเข้า
อืม ครับครับ
ก็จะไปกันตอนหลังๆหลังๆเนี่ย เขาจะตั้งให้เราเป็นกรรมการโน่นกรรมการนี่บอกว่าตอนนี้ งานมันมามากขึ้น <laughs> ก็เลยเสนอให้พระรุ่นใหม่ๆ
งานมากขึ้น อ๋อ ครับแสดงว่าในการที่จะจุดประกายให้ได้ข้อคิดในการทำ
อืม อืม
ก็ได้มีโอกาสแสดงออกบ้างอันนี้ก็ ก็เป็นการสอดแทรกที่ดีตามวาระโอกาสที่ควร
อืม
วัดอื่นๆก็น่าจะทำได้นะอย่างเช่น
เวลามีประชุมอะไรเราแสดงออกบ้าง
ครับ
ความคิดเห็นของเรา บางทีญาติโยมแกไม่ไม่เข้าใจความคิดของพระ
อืม อืมอืม
ผมเนี่ยจะไปร่วมประชุมเขาบ่อยนอกจากเกี่ยวกับยาเสพติดหน่วยงานสิ่งแวดล้อมบ้างหน่วยงาน อะไรอะไรที่เขาเชิญ หน่วยงานโน้นหน่วยงานนี้ไป
ครับ
เขาเห็นว่าเรา สนใจหรืออยากแสดงออกเขาก็จะเชิญเรา
อืม
ผมนี่ก็ไปร่วมประมาณไล่ไล่ครั้ง
ครับ
ตอนหลังๆนี้เราก็บอกว่ามันก็ งานมันเยอะขึ้น
งานเยอะขึ้น
ก็ให้คนนี้เขาก็เชิญคนอื่นบ้างอะไรบ้างครับ
ครับ ครับครับ ก็ได้รับความอนุเคราะห์ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระกุศล วิจิตรขอขอบพระคุณและความอนุเคราะห์ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ
ครับครับ อนุโมทนาให้เรียนให้จบไวๆนะครับ
สาธุครับ
ได้ทำงานศาสนา
สาธุครับ
อยู่กับก็ต่อเอก
ครับ
นะ
ถ้ามีทุนก็จะลองพิจารณาครับ
ครับครับ ครับครับครับ
ขอบคุณในความเมตตาครับพ่อครับ
อ่าบัดนี้บัดนี้ เอกศึกษาก็เรียน